หกสิบแปด ในวันนี้นะครับ จังหวัดสระแก้ว ได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการท่องเที่ยว ทั้งการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ครับขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านชวเนศยิ้มประเสริฐนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประธานในพิธีในวันนี้ครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนช่างภาพเป็นอย่างสูงค่ะลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในเกียรติจะได้ชมบรรยากาศของพิธีเปิดที่สวยงามอลังการไปพร้อมๆกันค่ะทุกท่านค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวช่วยกันนับถอยหลัง เสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดที่เกิดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
ครับสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับพิธีเปิดในวันนี้นะครับ
ค่ะ เรียบร้อยแล้วเรียนเชิญท่านกงสุลพักผ่อนด้านหลังค่ะเก็บภาพก่อนนะคะ
ครับผมเรียบร้อยครับ
ค่ะ ขออนุญาตช็อตแรกก่อนนะคะทุกท่านค่ะยิ้มไปที่กล้อง
ขออนุญาตนะครับมองกล้องผมรอยยิ้ม
พี่ๆอาร์ตยกมือหน่อยอาร์ตค่ะเสื้อขาวค่ะมองไปที่กล้องของอาร์ต
หนึ่งภาพนะครับ
ครับ
นะคะ
เดี๋ยวสักครู่ครับ อ่ะขออนุญาตนะครับ มองกล้องผมรอยยิ้มนะครับ
ท่าต่อไปครับขอเป็นกดไลค์ครับ
หนึ่งสองสามสามอีกหนึ่งภาพครับหนึ่งสองเดี๋ยวกล้องด้านหลังด้วยนะครับ
เยี่ยมมากครับกดไลค์นะครับ
ภาพครับหนึ่งสองสามกล้องด้านหลังด้วยนะครับ
ห้าชาติพันธุ์ในวันนี้ครับผม ยิ้มด้วยนะครับยิ้ม